เขาเพื่อนผมนะครับโอ้โหโรดิโกโกเอสครับจวกบิ๊กบาซ่าครับทวิตด่าวินิซิอุสจูเนียร์แบบนี้ได้ยังไงนะครับล่าสุดโรดิโกโกเอสกองหน้าของเรอัลมาดริดไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากหลังจากมิเกลคัมส์ครับโฆษกแล้วก็บอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาด่าวินิซิอุสจูเนียร์เพื่อนร่วมทีมว่าเป็นตัวตลกนะครับคัมส์เนี่ยทวิตจวกอาวินิซิอุสจูเนียร์ว่าควรโดนตบมากๆเลยเพราะไม่สบอารมณ์ที่วินิซิอุสจูเนียร์ไปเลี้ยงเล่นท่าใส่กองหลังของบราก้าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แม้คัมส์ลบทวิตนี้ออกไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่พ้นสายตาของสื่อแดนกระทิงที่สเปนนะที่เอามาประโคมข่าวและไปถามความคิดเห็นของโรดิโกโกเอสหลังจบเกมทางด้านของโรดิโกก็บอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถพูดได้หรือเปล่าพวกเขามักไม่อยากให้เราพูดแต่มันน่าเวทนานะพูดอะไรมากไม่ได้แต่น่าเกลียดมากๆจนถึงตอนนี้บาร์ซ่ายังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่ก็มีแรงกดดันให้พวกเขาออกมาดำเนินการอะไรบางอย่างด้วยนะครับนั่นแหละครับเป็นประเด็นจนได้ไปทวิตด่าวินิซิอุสจูเนียร์แบบนั้นว่าเป็นตัวตลกแบบนี้ได้ยังไงนะครับโอ้โหนั่นแหละครับโอ้หลายอย่างเนี่ยโจมตีไปที่วินิซิอุสจูเนียร์หมดเลยนะครับก็น่าเห็นใจเขามากๆชุกกันครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับข่าวนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม